มาค่ะ วันนี้นะคะมาดูวิธีการแก้ไขตู้เชื่อมนะคะ เวลาลูกค้าแจ้งว่าลูกค้าเชื่อมไม่ได้นะคะ อันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาสอนวิธีเชื่อมระบบแรกนะคะ ระบบแรกนะคะจะเป็นระบบเชื่อม เอ็ม เอ็ม เอ นะคะ อันนี้นะคะให้ลูกค้าใส่ สายเชื่อมนะคะ บวกกับบวกลบกับลบอย่างนี้นะคะ ลูกค้าแล้วก็ตรงหน้าตู้นะคะ มันจะมีอ่าแจ้งนะคะ ลูกค้าระบบแรกมันจะเป็นฟักคอ ศูนย์จุดแปด มิล ระบบที่สองจะเป็นฟักคอ หนึ่ง มิลนะคะ ให้ลูกค้ากดมาตรงปุ่มที่สามนะคะ มันจะเป็น เอ็ม เอ็ม เอ นะคะ ลูกค้าก็ปรับไฟตรงนี้นะคะ ให้มันเท่ากัน สมมติว่าปรับปุ่มแรกหก ปุ่มที่สองก็ต้องปรับหกนะคะ ลูกค้าก็เชื่อมได้ปกติเลย แต่ระบบที่ลูกค้าส่วนมากแจ้งว่าใช้งานไม่ได้นะคะ จะเป็นระบบ MIG นะคะ ระบบ MIG นะคะ ให้ลูกค้านะคะ เอาสายกาวก็คือสายดินนะคะ มาไว้ตรงขั้วบวกนะคะ ลูกค้ามาไว้ตรงขั้วบวกเสร็จแล้วให้ลูกค้านะคะ ใส่สายเชื่อม MIG นะคะ อย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะ ประกอบอย่างนี้นะ พอประกอบเสร็จนะคะ ลูกค้ามาดูตรงหน้าตู้นะคะ หน้าตู้นะคะ มันจะมีฟักคอบอกว่า นี่นะคะ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ ลูกค้าก็ดูลวดว่าลูกค้าได้รับลวดเป็นเบอร์อะไรนะคะ สมมติว่าลูกค้าได้รับลวดเป็นเบอร์